ทำนายดวงฟรีมีทุกวันกดติดตามไว้ ทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดวันที่ สี่ มิถุนายน แม่นยำ เจาะลึกทุกศาสตร์ อ้างอิงหลักการ โหราศาสตร์ไทย วันเกิดบวกดาวจร โหราศาสตร์ตะวันตก ราศีเมถุน เลขศาสตร์ เลข สี่ หก เก้า ไพ่ทาโร่บวกธาตุประจำวัน ลัคนาราศีโดยประมาณ หากไม่มีเวลาเกิด จะใช้กลางวันเป็นค่าเฉลี่ย พุทธจิตโหรากรรม พลังกรรมเก่าใหม่ บวกจุดเปลี่ยนทางจิตวิญญาณ จุดเด่นของผู้ที่เกิด สี่ มิถุนายน โดดเด่นเรื่อง เงิน งาน ดวงพุ่งจากไอเดีย สตาร์ คุณคือ นักวางแผนอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ในการวิเคราะห์ จับทางธุรกิจได้แม่นยำ และมีเสน่ห์แบบสงบ แต่ลุ่มลึก เพนดวงรวยไม่ทันตั้งตัว มีจริง โดยเฉพาะในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพนดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวราหูหนุน เท่ากับเงินปัง คนรัก support ช่องทางรายได้ใหม่ เพนแรงส่งจากกรรมดีในอดีตชาติ ด้านสติปัญญา และการให้โอกาสผู้อื่น กำลังเปิดประตูแห่งโชค เบรก ด้านการงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด จุดตั้งตัว หรือย้ายฐานชีวิตใหม่ที่ทรงพลัง ดาวพฤหัสเข้าทับเรือนลาภผล บวกดาวเสาร์ส่งเสถียรภาพ นั่นแปลว่า งานใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือลูกค้าใหม่ จะกลายเป็นแหล่งรายได้มั่นคง มีโอกาสได้งานที่ไม่เคยคิดฝัน หรือโปรเจกต์ที่เปลี่ยนชีวิต งานที่เกี่ยวกับอสังหา ดิจิทัล ธุรกิจความงาม สุขภาพ การสื่อสารหรือออนไลน์ จะสร้างชื่อและเงิน ใครที่ทำงานประจำอาจได้โยกตำแหน่ง เปลี่ยนหัวหน้า หรือถูกชวนไปที่ใหม่ แล้วดีขึ้นมาก จังหวะงานพีคที่สุด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เพนดวงงานของคุณ คิดให้ดีแล้วลงมือ สำเร็จแบบติดจรวด ตกใจ อย่ารีบเปลี่ยนงานเพราะอารมณ์ ต้องพิจารณาภาพรวมให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ มอนิเตอร์ การเงิน ดาวการเงินจร อยู่ในตำแหน่งเงินสะสม เงินสะพัด รายได้มีทั้งจากเงินเดือน รายได้เสริม และโชคลาภ จากการพูดเจรจา หรือการเจอคนใหม่ๆ ช่วง กรกฎาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสได้เงินก้อน เช่น มรดก ทุน ค่าตอบแทน หรือยอดขายสูงผิดปกติ ปีนี้มีดวงรวยจากไอเดียอย่างแท้จริง ยิ่งลงทุนกับสิ่งที่คิดเอง วางแผนเอง เท่ากับคืนทุนเร็ว เพนจุดรวยใหญ่ครั้งต่อไป อายุ สามสิบ สี่ถึงสามสิบห้า ปี ได้ทุน กู้ผ่าน หรือเงินปัง อายุ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ปี ขยับขยายใหญ่แบบก้าวกระโดด plus ความรัก โสด ปีนี้คนโสดมีเสน่ห์จากความเงียบ คนอยากเข้าหาเพราะคุณดูมั่นใจและน่าค้นหา มีโอกาสเจอคนใหม่จากที่ทำงาน การเรียน หรือกิจกรรมกลุ่มออนไลน์ ระวังเจอคนที่ยังไม่พร้อมหรือลังเล ให้เลือกที่คนจริงจังแต่ไม่เร่งรัด มีคู่ ความรักมั่นคงขึ้น แต่ต้องระวังการคาดหวังมากเกินไป มีเกณฑ์วางแผนอนาคต เช่น ซื้อบ้าน ขยายกิจการ วางแผนมีบุตร เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน อาจมีช่วงที่ความคิดไม่ตรงกัน ต้องหัดฟังให้มากขึ้น โชคลาภ คุณมีดวงโชคจากคนกลาง เช่น ญาติ ลูกค้า หรือผู้แนะนำ ลางสังหรณ์แม่นเวลาใจนิ่ง ลองจดไว้ก่อนเสี่ยงโชค เดือนโชคพุ่ง สิงหาคม ตุลาคม ปีหน้า ดวงโชคไม่ใช่หวย แต่เป็นโอกาสจากคำพูด การเสนอ หรือการตัดสินใจเร็ว เพนเลขมงคล สี่ หก แปด สี่สิบหก หกสิบสี่ แปดสิบสี่ เพนสีเสริมลาภ ขาว เขียว ทอง น้ำเงิน เพนทิศโชค ตะวันออกเฉียงใต้ ใต้ เบรก การเดินทาง ปีนี้มีโอกาสเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือหน้าที่การงาน อาจเป็นการย้ายที่อยู่ ย้ายฐานงาน หรือเดินทางเพื่อรับพลังใหม่ การเดินทางที่ดี เดือนกรกฎาคม ตุลาคม และธันวาคม ให้ระวังเล็กน้อยช่วง มกราคม สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เพราะอาจมีอุปสรรค เช่น เอกสารหรือยานพาหนะ เพนจุดโชคดี จุดเคราะห์ และแนวทางแก้ไข เจ้า จุดโชคดี การงานมีช่องเปิดแบบอยู่ดีๆ ก็ได้โอกาส มีแรงส่งจากกรรมดีในอดีต เช่น คนช่วยเหลือแบบไม่หวังผล สัญชาตญาณและการวางแผนดีมากในปีนี้ ข้อ จุดเคราะห์ ความลังเล ความกลัวเสียหน้า ทำให้พลาดโอกาส ญาติหรือคนใกล้ชิดอาจเข้ามาเบียดเบียนหรือสร้างภาระ การเสริมดวงแก้เคล็ด ควรทำ ทำบุญ ถวายหนังสือธรรมะ เครื่องเขียน สนับสนุนเด็กยากไร้ ไหว้พระเสาร์และพระพฤหัส เสริมดวงการงาน การเงิน ปล่อยปลาดุก เจ็บตัว ปล่อยปลาช่อนสี่ตัวทุกเดือน หรือก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ คาถาเสริมดวง สวดก่อนออกเดินทางทำธุรกิจ นะมะพะทะนะชาลิติ อรหังสุสิโน สวดเก้าจบ เพื่อเปิดทางโชค ป้องกันเคราะห์ แคล้วคลาด